คุณ เดี๋ยวก่อน เขาจับแค่2-3 ทีอะก็ซ่อมเสร็จละ ฉันว่าไม่ต้องให้เงินเขาเยอะหรอก ให้100 เดียวก็พอ
พี่ชาย งานง่ายๆแบบเนี้ย เอาไปแค่นี้พอนะ น้อยไปเหรอ งั้นเอาเพิ่มไปอีก200
นี่ หยิบจับแค่2-3 ทีอ่ะ200ก็พอแล้วมั้ง จะเอาเงินไปทำไมเยอะแยะ น้ำใจอ่ะหัดมีบ้างนะ
อ่า ถือว่าผมโดนฟันแล้วกัน เอาไปเลย300
นี่คุณ จะหน้าเงินไปถึงไหนเนี่ย ซ่อมแค่นี้เอง300ก็พอแล้วมั้ง ไม่เห็นต้องทำให้ลำบากกันเลย
ใช่300ยังไม่พออีกเหรอ ที่รักคะ ให้เขาเพิ่มไปอีก200แล้วกัน
ไป อืม
ไอ้น้อง พี่ไม่ต้องการเงินของเองหรอกนะ
ไม่ต้องการเงินเราต้องการอะไร
นี่คุณ พี่ชายผมอะเงินเขาเยอะ เขาไม่ต้องการเงินจากคุณหรอก แล้วพ่อแม่ของคุณไม่สอนมาเหรอ ว่าเวลาเขาช่วยเหลืออะไรอะ ต้องพูดว่าขอบคุณ
นี่น้องชาย อย่าคิดว่ามีเงินแล้วเนี่ย จะเอาเงินฟาดหัวใครก็ได้ คนที่มีเงินเยอะกว่าคุณเนี่ยยังมีอีกเยอะ เคยได้ยินไหมเหนือฟ้ายังมีฟ้า คนที่เขาช่วยเหลือคุณเนี่ย เพราะว่าเขามีน้ำใจหรอก เขาไม่ได้ต้องการอะไรจาก